สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับผม แนวทางนะครับลาวพัฒนาของวันที่ 26 กันยายน 2568 แต่ก่อนอื่นใดที่เราจะไปทำใดๆนั้นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดี ครับเรามาดู แนวทางครับ ต่อไปวันที่ 26 ใช่ไหม26ใช่ไหม
26
เราจะมาดูบนกันก่อนนะครับ บนครับผมบน เรามาดูสูตรวินกันก่อนครับ วินบนนะครับ7 4 4 4 1 5นะครับ ใช้2สูตรนะครับสูตรวินบน นะครับ บวก2 8 9 1 2 4 5 6 7นะครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 เพิ่ม2เพิ่ม2นะครับผม ชนที่8ชนที่9ชนที่1ชนที่2ชนที่4ชนที่5นะครับ ชนวินนะครับผม8 9 1 2 4 5เอาละครับรอบนี้ได้ทั้งหมด6ตัวนะครับ6ตัววินนะครับ เราก็จะมาวินกันเลยครับ8 9 8 1 8 2 8 4 8 5ครับ91 92 94 95 12ครับ14 15 14 15 24 25 45ครับ ใน15คู่เจาะนี้มีแนวโน้มว่าจะมาบนนะครับจะมาบน เราจะเพิ่มความมั่นใจเข้าไปอีกนะครับว่าคู่ไหนนะครับ ผมก็จะใช้นะครับผมก็จะใช้10บนนะครับสูตร10บนนะครับทำให้ชม10บน นะครับใช้10บนให้ชม นะครับ วินนี้ไม่ปักหลัก10บนนี้ปักหลักนะครับ มาดูครับ4415นะครับ4415ใช้พันร้อย สูตรที่2ใช้พันสองครั้ง บวก2คงที่ นะครับ ดูสูตรที่1ครับ4บวก4เป็น8 9 2 3 5นะครับ3 2นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10นะครับได้0ได้1 2 3 4 5นะครับนี่คือหลัก10นะครับผม นะครับนี่คือหลัก10บน2 3 5 2 3 5นะครับ2 3 5หน่วยบนครับ นะครับ เป็นที่ทราบนะครับว่าหน่วยบนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่พอนะครับ หน่วยบนก็ใช้นะครับ4 4 1 5สูตรที่1ใช้102ครั้งบวก1สูตรที่2ใช้110บน บวก1คงที่ ตอนนี้10เราก็เล็งไปที่2 3 5นะครับ2 3ไม่มีนะครับมี2กับ5นะครับมี2กับ5เรามาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไร4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9 9 0 2 3 4 5 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6นะครับ6 8 9 3นะครับ นี่คือหลักหน่วยนะครับ ชนไปที่9ชนไปที่3นะครับ ผมก็จะประกบเลยนะครับผมนะครับเราจะได้แบบปักหลักนะครับเพื่อจะนำไปคัดข้างบนว่า นะครับถ้าเขาชนกันโอกาสที่จะได้ตัวบนนะครับน่าจะมาเปอร์เซ็นต์ก็สูงขึ้นนะครับผม นะครับเปอร์เซ็นต์ก็สูงขึ้นก็มาดูครับ29ปักหลักนะครับผม23นะครับ39 33 59 53นะครับ เขาก็จะข้างบนก็จะไปชนที่29 59ชนไป2คู่ครับ นะครับ ใน2คู่นั้นเราต้องมาเช็คตัวเด่นครับ สูตรเด่นบน สูตรเด่นบนก็คือนะครับ นะครับ5 6 7 8 9เด่นบนนะครับผมเด่นบน ก็จะเด่นไปที่9ตัวเดียว นะครับ นะครับ แนวโน้มว่าจะได้ตัวแล้วนะครับผม ครับ นี่คือบน นะครับผม นี่คือบน สายออกกำลังกายก็ไปที่9นะครับไปที่9กับ 9กับอะไรดี นะครับ 9กับ2นะครับ ลอง2กัน5นะครับ เอาให้ครบสูตรนะครับผมเพราะว่าแค่ตัวเจาะนี้ก็ได้แล้วครับแต่ทีนี้ นะครับเผื่อจะเอาไว้ป้องกันตัวนะครับ นี่ครับผม นี่คือแนวทางบนนะครับลาวพัฒนาวันที่26กันยายน2568นะครับ <coughs> มาฟังสรุปครับ ชุดวินนั้นนะครับผมได้ทั้งหมด6คู่6ตัวนะครับ8 9นะครับ1 2 4 5ก็จะเห็นว่านะครับติด2ติด3ติด5ชุดวินไม่มี3ก็ตัด3ทิ้งไปนะครับ3 3ไม่มีเห็นไหมครับก็จะเหลือ2กับ5นะครับ2กับ5ทีนี้หน่วยครับหน่วยนี้เป็น9กับ3นะครับ9กับ3ไม่มี3ก็จะเหลือ9ตัวเดียวคือหน่วยนะครับหน่วยบนก็คือ9นะครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับหน่วยบนคือ9เพราะฉะนั้นนะครับผม10บนก็จะเหลือ2กับ5นะครับ2กับ5นะครับผมจึงเขียนว่ารูด9เด่น9นะครับลอง2กัน5นะครับ วางให้ครบตัวนะครับผมจะได้ไม่พลาด นะครับผมพอเข้าใจนะครับ FC สำหรับแนวทางลาวพัฒนาบนก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่าน นะครับ เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขคลาดแล้วนะครับผม ก็ขอทุกท่านนะครับ นำไปใช้งานแล้วเกิดนะครับประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านเอง ขออวยพรทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ